เทเทได้ไหมครับ มาช่วยหน่อยค่ะ คุณครู
โอ้โหพอจะถ่ายรูปเอาขวดลงมาด้วย
คือทางคุณครูก็ นำเข่งขยะมาบริการไว้ให้ นักกีฬาผู้รักสุขภาพนะครับ มา ทิ้งขยะซึ่งมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง เรี่ยราดตามใต้ต้นไทรนะครับ คุณครูก็ต้องไปเดินเก็บเองนะครับ ตายคุณครูเกือบแต๋วแตกไปแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คือมันก็ล้นแข่งแล้วนะครับ นักกีฬาก็ยังมีความพยายามที่จะ ทิ้งลงวางไว้บน ยอดเข่งนะครับอ่าแล้วก็ลวกมาข้างล่างแก้วแตกบ้างเยอะแยะเลยนะครับอ่าน้องหมาก็มาคุยเขี่ยนะครับ ก็คุณครูสาวสวยอย่างคุณครูแฟงคุณครูนิด คุณครูผู้นะครับ ต้องมาเป็นจิตอาสาในวันนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากความเห็นใจถึงคณะนักกีฬานะครับที่อ่ามันแตกด้วยนะครับ ระวังบาดมือแตกหลายใบนะคุณครูแฟงลองโชว์ที่แตกๆให้ดูหน่อยครับ อ่าใช่หลายใบเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันล้นแข่งแล้วนะครับ นักกีฬาที่เรารักษาสุขภาพอ่าก็ขอให้รักษาความสะอาดให้โรงเรียนด้วยนะครับอ่าโรงเรียนก็ เอื้อประโยชน์ให้ใช้สถานที่แล้วนะครับ ก็ช่วยกันรักษาเนาะอยู่ด้วยกันร่วมกันนะครับ ขอบคุณนะครับ